สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไพรก็มีเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับการเลือกแม่ตานีด่าง เพื่อที่จะทำพันธุ์มาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไพรมีเคล็ดลับหรือว่าวิธีการเลือกอย่างไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะกับ location สวนกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าไพรจะมีวิธีการเลือกแม่พันธุ์อย่างไรบ้างนะคะ การที่จะได้ลูกที่สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกดกนะคะ ให้ลูกดกแล้วก็ให้ลูกดีนะคะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์การด่าง ที่ได้นะคะ จากแม่เหล่านั้นนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไพรจะพาไปชมนะคะว่าการคัดเลือกหรือว่า วิธีการของไพรนะคะไพรทำอย่างไรบ้างนะคะ ในการคัดเลือก แม่พันธุ์กล้วยตานีนะคะ แต่สำหรับพันธุ์อื่นนะคะ อันนี้ ไพรก็ไม่ได้ เก่งหรือว่าสันทัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไพรจะนำมาฝาก ในการคัดเลือกแม่ตานีแล้วกันนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยนะคะก็ยังเป็นแนวทางนะคะสำหรับทุกท่านที่กำลังเพิ่งเริ่มที่จะปลูกกล้วยด่างนะคะ อย่างเช่นตานีนะคะ แล้วก็ กล้วยตานีนะคะไพก็จะเป็นกล้วยที่ไพชอบมากเป็นพิเศษนะคะ ในการปลูกกล้วยด่างนะคะ แล้วก็ที่สวนของไพนะคะก็จะมีแม่ตานีด่างเยอะมากนะคะ กว่ากล้วยพันธุ์ อื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าไพรมีวิธีการแล้วก็เคล็ดลับอย่างไรนะคะ ค่ะเราก็มาอยู่กับแม่ตานีต้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะ แม่นวลนะคะ แม่นวลแต่ว่าลายลงต้นนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะไพก็จะพาไปชมแม่เขียวนะคะ อันนี้ลำต้นเขียวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมี แม่ กาบดำนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแม่กาบดำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่เลย นี่ค่ะนี่เป็นแม่กาบดำนะคะเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะสำหรับแม่กาบดำนะคะ ก็จะเป็นแม่ตานีที่มีความพิเศษนะคะ ก็คือกาบหรือเปลือกหุ้มด้านนอกนะคะ จะมีลักษณะสีดำนิลนะคะ และแม่ชนิดนี้นะคะจะให้ลูกที่สวยมากนะคะ ส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือลูกเขาจะประมาณนี้นะคะ ก็คือด่างตั้งแต่ ปลายใบนะคะจนสุดลำต้นนะคะแล้วก็ความด่างนั้นนะคะจะมีความชัดเจนมากนะคะและลูกที่ให้นั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์ของการให้ลูกที่มีความงาม ความด่างนะคะแล้วก็มีจุดเด่นที่แน่นอนนะคะต้นกาบดำนี้นะคะจึงเป็นสุดยอดของ การค้นหาแม่ตานีนะคะที่จะใช้เพื่อที่จะทำพันธุ์เลยนะคะ และก็ ไพรก็จะใช้เคล็ดลับนี้นะคะในการเลือกเฟ้นหาแม่พันธุ์ตานีด่างนะคะเพราะว่าจากการสังเกตแล้วก็การที่เราปลูกกล้วยตานีด่างไว้จำนวนหลายต้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะเปลือกของแม่ตานีต่างๆนะคะที่ให้ลูกด่างนะคะก็จะมีด่างบ้างเขียวบ้างหรือไม่ก็เป็นเผือกเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ จะมาจากแม่ที่เป็น กาบมนนะคะแล้วก็ กาบสีเขียวนะคะส่วนใหญ่นะคะ ค่ะแล้วก็ตามภาพที่เห็นนะคะ ลูกที่เรากำลังเห็นตามภาพก็จะเป็นลูก ด่างทั้งหมดนะคะที่ออกมาจากแม่ของเขานะคะรวมทั้งหมดแล้วมีอยู่ประมาณ8หน่อนะคะที่ให้ออกมานะคะต้นนี้จะไม่มีสีเขียวเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่างแต่ว่าด่างของเขานั้นนะคะจะลงต้นนะคะซึ่งตานีลักษณะนี้นะคะก็จะค่อนข้างหายากนะคะสำหรับการทำแม่หรือว่าการค้นหาลักษณะพิเศษของแม่ตานีนะคะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไพรใช้ในการคัดเลือกแม่พันธุ์นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะที่เห็นแต่ละต้นที่มีลักษณะสีแตกต่างกันออกไปนะคะเขาก็จะให้ได้ทั้งสี เขียวนะคะจากแม่ที่ด่างนะคะแล้วก็จะมีสีด่างนะคะแล้วก็จะมีเผือกนะคะ และมันก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะคะว่า ลักษณะของสีนั้นนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ใช้ในการเลือกหรือว่าการให้ด่างนั้นหรือไม่นะคะก็ยังไม่ได้สรุป 100% แต่ว่าที่ไพรนำเสนอนี้นะคะก็เพราะว่า จากประสบการณ์จริงๆนะคะที่เราทำการปลูกตานีมานานนะคะก็ ปรากฏว่าต้นดำนะคะกาบดำนะคะก็จะให้ลูกที่สวยงามแบบนี้นะคะเกือบทุกหน่อนะคะแล้วก็ ลูกที่เขาให้ไปนั้นนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีกาบดำแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์การให้ลูกที่ติดด่างนั้นก็มีจำนวนที่มากกว่าชนิดอื่นๆนะคะ ค่ะและส่วนหนึ่งนะคะไพรก็ถือว่ามันเป็นความเชื่อนะคะจากคนโบราณนะคะที่ว่ากันมานะคะว่าลักษณะของตานีที่ดีนะคะที่ จะให้ใบสวยงามนั้นนะคะลำต้นดำแบบนี้นะคะก็จะมีใบที่ยาวใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะเหมาะที่จะนำมาทำเป็นบายศรีนะคะ ค่ะดังนั้นนะคะไพรจึงเชื่อว่าตานีที่มีลักษณะกาบดำนะคะจะเป็นตานีที่พิเศษในส่วนหนึ่งนะคะที่โบราณว่ากันมานะคะเพราะฉะนั้นไพรจึงได้นำความเชื่อนี้นะคะ ในการที่จะทำการขยายพันธุ์แต่ละครั้งนะคะไพรก็จะเลือก ทำพันธุ์จากต้นนี้นะคะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตานีที่เป็นลักษณะกาบดำนะคะไพรก็ไม่ได้สรุปนะคะว่า ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ผล 100% หรือไม่นะคะแต่สำหรับไพเชื่อในสิ่งนี้นะคะว่า ตานีกาบดำนะคะจะให้ลูกที่สวยและก็สมบูรณ์นะคะและลักษณะการด่างนั้นนะคะไพรก็ได้ด่างที่สวยงามนะคะแล้วก็สมบูรณ์นะคะไม่แพ้กันนะคะจากตานีที่บางท่านนะคะอาจจะเชื่อว่าต้นตานีที่ด่างลงต้นนั้นนะคะจะให้ตานีที่สวยนะคะได้ลูกที่สวยเหมือนแม่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เป็น จริง 100% นะคะดังนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะหรือท่านใดนะคะที่กำลังคิดอยู่อาจจะอยากทดลองนะคะก็ลองค้นหากันดูนะคะว่า ในส่วนของท่านนั้นนะคะมีตานีกาบดำหรือไม่นะคะที่เป็นตานีด่างนะคะก็ลองศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะจะได้รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นจริงหรือไม่นะคะ ค่ะและสำหรับการคัดเลือกแม่ตานีนะคะไพรก็ไม่ได้มีเพียงแค่ลักษณะเด่นที่ตรงกาบดำอย่างเดียวนะคะแต่ว่าไพรจะไม่เฉลยในสัปดาห์นี้นะคะในคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเอาไว้คลิปต่อไปนะคะไพรจะมานำเสนอลักษณะเด่นๆนะคะแล้วก็การคัดเลือกแม่ตานีพันธุ์ดีนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่รักในการปลูกกล้วยด่างนะคะเพื่อให้เป็นความรู้นะคะและก็ใช้ในการคัดเลือกแม่พันธุ์นะคะที่จะนำมาปลูกนะคะเพื่อที่ จะให้แน่ใจว่าเราจะได้ ลูกที่ออกมานั้นนะคะเป็นลักษณะด่างและก็สวยนะคะ
เอาไปค้ำไปคูณเด้ออีนางค้ำคูณนี่นี่คือว่า
ส่วนแม่นี้นะคะก็จะเป็นแม่นวลนะคะ แม่นวลหรือกาบหม่นนะคะเขาก็จะให้ลูกส่วนใหญ่ที่ไพรได้นะคะ ถึงแม้ว่าต้นของเขานะคะจะลายลงต้นแต่ว่าลักษณะของเขาที่เป็นกาบสีหม่นนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้ลูกออกมาเขียวเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ลูกด่างนั้นมีจำนวนน้อยนะคะ ด่างแต่ว่าไม่ได้สวยมากนะคะ ก็จะด่างเล็กๆน้อยๆกระจัดกระจายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีลูกเขียวเยอะมากนะคะ ที่จะให้เขียวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ ในการตัดสินใจเลือก แม่ด่างนะคะ เพราะบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้มี ความรู้นะคะ หรือไม่ได้มีสิ่งที่ ใช้ในการพิจารณาคัดเลือกนะคะ อาจจะ ดูจำนวนเงินที่เราใช้จ่ายหรือว่าใช้ซื้อไปเสียมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสนะคะในการเลือกเฟ้นหาแม่พันธุ์ดีๆนะคะ ก็ขอยกตัวอย่าง คลิปนี้นะคะให้เป็นความรู้ในส่วนหนึ่งนะคะที่ใช้ในการคัดเลือกนะคะ ส่วนไพรนั้นนะคะ การปลูกตานีนี้นะคะ ไพรใช้ส่วนหนึ่งที่ใช้ก็คือจะเป็นคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายายนะคะ หรือคนแก่คนเฒ่านะคะที่แนะนำมานะคะ จึงมาเผยแพร่นะคะให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้นะคะ ก็ยังไงก็ลองคิดพิจารณาดูนะคะในการใช้วิธีของไพรนะคะ แล้วก็เคล็ดลับของไพรนะคะในการเลือกแม่พันธุ์ตานีด่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะไพรก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะไพรก็จะมานำเสนอลักษณะดีๆของแม่ตานีด่างนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกล้วยชนิดอื่นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปนะคะ ที่ไพรนำเสนอนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไพรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดจังสี่มันสิได้ในงามเลยนะ มันต้องชิดๆเลยเนี่ย อันนี้เขาเอาที่โคนมันออกไปเลยไงอันนี้ก็งามอันนี้พูดได้เทปเลย พูดได้แบบ
พูดงาม
อันนี้พูดได้เทปจริงๆอ่ะ
แต่อันนั้นมันก็ขายได้ละที่เจ้าพูด